เอ็กต้านาโนสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด ใช้ได้ทุกฤดูกาล วันนี้พิสูจน์ทราบได้จากคำว่านาโนเทคโนโลยี จะเป็นพืชผลไม้ดอกไม้ประดับ จนถึงไม้ยืนต้นทรงพุ่มต่างๆ จนถึงพืชไร่พืชสวนนาข้าว ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังต่างๆ วันนี้เราใช้ได้กับพืชทุกชนิดจริงๆครับ พิสูจน์ได้ด้วยเอ็กต้านาโน วันนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัยขอแนะนำคู่มหัศจรรย์พันล้านชนิดผงและน้ำครับพี่สมเกียรติครับ
ครับผม
พี่สมเกียรติครับที่นี่อยู่ที่
อำเภอหนองแซง
ครับ
จังหวัดสระบุรี
หมู่บ้านอะไรครับพี่ตรงเนี้ย
หนองนกชุม ตำบลโคกสะอาดครับ
อ๋อครับพี่ตอนนี้พี่สมเกียรติปลูกเรื่องของมะเขือใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่สมเกียรติมันมีปัญหายังไงฮะกับมะเขือของพี่
เป็น เชื้อราครับ
เป็นเชื้อราใช่ไหมครับแล้วก็เป็นเชื้อรานี่คือเอาไม่อยู่เลยใช่ไหมฮะในในระบบของเชื้อรา
ครับผม ครับผม ครับ
พี่ฉีดประจำเป็นยังไงครับพี่เรื่องของเชื้อราเนี่ยพี่ฉีดกี่
มันไม่อยู่อ่ะ
หมายหมายว่าฉีดเกือบทุกวันไหมหรือยังไง
สามวันฉีดทีอ่ะ
สามวันฉีดทีก็ยังไม่อยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ตลอดเวลานะครับพี่สมเกียรตินะ
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วอ่าปลูก
ตัดไปแล้วก็ไม่อยู่
ตามไปก็ไม่อยู่แล้วก็พี่สมเกียรติครับแล้วพี่เจอเรื่องปัญหานอกจากเรื่องราแล้วเรื่องอะไรอีกครับพี่ตอนนี้
มันจะเป็นเพลี้ย
เพี้ยด้วยนะครับเพี้ยซึ่งเราเอาตัววัคซีนมาให้พี่แล้วเนี่ยนะ
ครับผม ครับผม
แล้วเรื่องจากนี้แล้วก็เรื่องอ่าการดกเด็กนี่ดกดีไหมครับมะเขือดกดีไหมครับ
ก็พอได้บ้างครับ
พอได้มั่งนะครับอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ที่ต้นของมะเขือกันเลยนะพี่อ่ามะเขือนี่เป็นมะเขือเปราะใช่ไหมครับ
ครับผม
อายุประมาณกี่กี่เดือนแล้วครับที่ปลูกมาเนี่ยครับ
ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับ เกือบสองเดือนเนี่ย
ประมาณเดือนครึ่งสองเดือนนะครับ
สองเดือน
ครับแล้วก็ที่เห็นนี่คืออ่าที่เราคุยกันเมื่อกี้คือเรื่องของราสนิมใช่ไหมครับ
ครับผม
ราสนิมก็
แล้วมันจะเป็นแดงๆไง
มีแดงๆที่ใบนี่นะพี่เนาะนะครับแล้วก็จะมีตัวเพี้ยมันจะเกาะอยู่ด้านหลัง
ครับผม เพลี้ย ขาวๆจะเกาะใต้ใบอ่ะ
ครับใต้ใบเพื่อเพื่อเพื่อเราจะมาดูดน้ำเลี้ยงเราใช่ไหมครับ
ครับผม
ลักษณะเป็นแบบนั้นแล้วก็อ้าวผมดอกผมก็ว่ากระดอกเขาก็ดกดีนะแต่ว่าดอกมันจะ
ดอกมันจะร่วงอ่ะ
ร่วงนะครับอ่าปัญหาของพี่คืออีกอันนึงก็คือดอกร่วง
ดอกร่วง
นะฮะพอติดดอกแล้วร่วงนะครับนะครับถ้าดอกร่วงก็จะไม่ได้ลูกละพูดกันตรงๆนะครับสิ่งที่เห็นนี่ก็คือเจอปัญหานี่เรามาพูดถึงปัญหาของพี่ก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
อ่าซึ่งวันนี้ผมก็จัดชุดของเอต้านาโนนะครับแล้วก็เรื่องของลาแบกแล้วก็เรื่องของฮูมิกแล้วก็เรื่องการทำให้ติดดอกออกผลดีนะพี่นะที่ที่ผมเอาจัดไว้ให้พี่ชุดนี้นะครับ
ครับผม
เนี่ยหนอนมาแล้วพี่ นี่ มีหนอนได้ไหม หนอนมานั่นหนอนดำ แต่นี้พี่ต้องมีวัคซีนที่ผมบอกเมื่อกี้นี่แหละ
ครับหนอนนี่นี่หนอนมันจะกินลูกอ่ะ
ครับ ครับ กินลูกสิหนอนตอนนี้กินลูก
เนี่ยมันจะเป็นเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเชื้อราเนี่ยที่แต่ก่อนนี่มันตัดใบอยู่ใช่ไหม
เนี่ย ครับผม
เนี่ยมันจะเป็นใบแดงๆเนี่ย
เนี่ยฮะนี่นะคือราสนิม
เนี่ย ราสนิมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ด้วยพี่
เนี่ย
ตอนนี้ถ้าพี่ไม่เอาไอ้ตัวราแบกของเราใช้นะมันก็จะไม่
ตอนแรกมันจะเป็นตอนแรกมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ไม่หาย อ่านั่นแหละใช่เป็นแบบเนี้ย
มันจะเริ่มเป็นอย่างนี้ก่อน
เนี่ยครับเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวในที่สุดแล้วก็จะเหลืองทั้งหมดเลย
มันจะเหลืองแล้วมันจะไหม้อย่างเงี้ย
เนี่ย ไหม้อย่างเงี้ยครับเนี่ยนะครับเชื้อตระกูลรา
ตอนนี้นี่ชุดแรกนะเนี่ย
ครับ
ชุดแรกหลังก่อน
ครับ
ที่ตัดใบออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ที่มันเหลืออยู่เสร็จ
ฉะนั้นรามันมันมามันมาได้ทั้งทั้งทางดินแล้วก็มาทั้งฝนเนี่ยนะ
ทาง ทางฝน
ครับมันมาทั้งหมดมาได้ตอนนี้วิธีการก็คือที่ผมบอกกับพี่เมื่อกี้ว่าพี่สามารถฉีดลงดินได้หมดถูกต้องไหมครับพื้นดินนี่พี่ฉีดได้หมดเลย แล้วก็ขณะที่ฉีดพี่ก็สาดขึ้นมาข้างบนได้ด้วยคือเราได้ทั้งสองระบบไงที่ที่ไอตัวลาแบกกับฮูมิกนะ
ครับ
ครับส่วนไอ้ปุ๋ยแล้วก็ฉีดเป็นละอองหมอกละอองคือปุ๋ยเอ็กต้านาโนครับ เนี่ยแล้วพวกเนี้ยเขาไม่ชอบ อ่ามันชื้นเกินเขาก็ไม่ค่อยชอบเจ้าเจ้าเนี่ย พื้นอ่ะมันชื้นมากเขาก็ไม่ชอบ ตระกูลมะเขือเนี่ย
ส่วนมากมันจะลดเองลดน้ำไอ้นั่นเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ นั่นแหละ
มันลดน้ำของสปริงเกอร์ตอนนี้ฝนมันตกมันจะชื้น
ครับ ครับชื้นมากไงพอชื้นมากก็พอแดดอบๆนะพี่นะ
อืม
เป็นเลย พอแดดอบปุ๊บเนี่ยอากาศอย่างเงี้ยเป็นเลย
แต่แต่ก่อนนี้ดอกมันจะดกกว่านี้เพิ่ง
ครับ ครับ
มันเพิ่งตัดใบออกไง
นั่นแหละพอตัดใบแล้วมัน
มันเพิ่งจะเริ่มเพิ่งเพิ่งจะ
น่ะ
ฉีดฮอร์โมนไปเพิ่งจะนั่น
เดี๋ยวพอเที่ยวหน้านะพอพี่เสร็จจากชุดนี้แล้วพี่ตัดอยู่ประมาณแค่เนี้ย ตัดแค่นี้นะ เดี๋ยวจะต่อนะ พี่เอาเอ็กต้านาโนฉีด แต่ขึ้นมาใหม่
ครับ
ภายในสิบห้าวันออกดอกเลย
ครับ
ทำรุ่นสองเลยเดี๋ยวแนะนำไว้ให้พี่เลย <laughs> ล่วงหน้า <laughs> ให้รู้กันเลย เราทำกันอย่างนี้จริงๆทำมาโอ้โหพี่นะก็เก็บไม่รู้กี่รอบ <laughs> พี่ยุทธน่ะ
ไม่แต่ก่อนแต่ ตอนแรกลูกมันจะใสอย่างนี้
ครับ
แต่ก่อนเนี้ยมันไม่เป็นลูกมันจะใสอย่างนี้เลยนะ
ครับ ครับใช่ใช่
ลูกมันจะใสใสไม่มี
ไม่มีตำหนิเลย
นี่ยังยังยังนั่นนะนะยังขุ่นนะ
ครับ ใช่เพราะว่ามันมีเชื้อราสนิมเข้าไปไงพี่
อืม อืม ขั้วมันจะขาว
ครับขั้วขาว เนี่ยมัน มันก็ เนี่ยมันมาชื้นมันมันชื้นอย่างเนี้ยพี่ถึงด้วยว่าอากาศอบๆอย่างเงี้ยผมกลัว ราชอบมาก แล้วพานเอาไม่อยู่นี่เหลืองทั้งแปลงเลยนะ
นี่ก็เหลืองทั้งแปลง
เหลืองทั้งแปลงเลยนะ ถึงพี่จะไปเด็ดใบออกมันก็ไม่ตอนนี้เราต้องหยุดหยุดมันให้ได้แล้วก็ใบใหม่ก็ต้องมันยอดต้องใสยอดต้องใส
ไม่ใช่ตอน ตอนแรกมันขึ้นมามัน
ครับ
ใบมันหนาไง
ครับ
ใบมันยังก็ใบหูกวาง
เนี่ยเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเวลาพี่
แต่อันนี้มันฉีดฉีดยาไปแล้วมันมันฉีดใต้ฉีดแมลงมันก็ฉีดไม่อยู่เพราะมันดกจัดไอ้ใบมันหนาจัด
ครับ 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 ตอนเนี้ยเดี๋ยวถ้าพี่ฉีดเอ็กต้านาโนทางเป็นหมอกละอองอ่ะหลังใบนี่จะมัน ยอดจะใส ดอกก็ออกดกดีนะครับ แล้วทีนี้พอเป็นเป็นเป็นดอกแล้วจะไม่ร่วง
ครับ
เนี่ย มันจะได้ทำให้หนึ่งดอกก็คือหนึ่งลูกอ่ะพี่ร่วงไปดอกนึงก็ลูกนึงเลยอ่ะที่มันร่วงไปอ่ะเราก็เสียหาย ต่อไปแล้วนี้ แล้วตอนนี้พอเราจะล้มตอเราตัดอย่างที่ผมบอก ห่างจากพื้นดินสักศอกหนึ่งฉีดสิบห้าวันนะนะพี่เรียบร้อย เดี๋ยวได้ต้นใหม่มา ไม่ต้องล้มต่อ แล้วเรากันลาให้อยู่ก็จบยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
ครับผม
อืมปกตินี่คืออ่าถ้าไม่เป็นโรคเป็นอะไรนี่ตกสักวันนึงประมาณกี่โลครับพี่ที่เราเก็บอยู่ทุกวันนี้
ถ้ามันเก็บขึ้นมันก็จะขึ้นเรื่อยอ่ะมันประมาณแปดสิบโลร้อยโลอ่ะ
ครับเนื้อเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะตรงนี้
เนื้อที่ประมาณสองงานอะ
สองงานถึงก็แปดสิบถึงร้อยนี่คือยืนพื้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ที่ที่ว่ามันดกดีที่ไม่มีเรื่องราเข้ามาเกี่ยวข้องกันนะครับอืมก็ถือว่าเป็นการเก็บสัมภาษณ์ข้อมูลกันก่อนนะฮะเพราะยังไม่ได้เคยใช้เอ็กต้าชุดของเอ็กต้านาโนเลยนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาบ้านพี่สมเกียรติโดยการแนะนำของคุณพี่พี่อะไรครับแนะนำมา
ครับ ครับผม สมเกียรติเอ้ยน้ำค้างครับ
พี่น้ำค้างแนะนำมานะครับซึ่งซึ่งพอดีผมภูมิรพัฒน์ได้ไปส่งเรื่องของปุ๋ยในนาข้าวแล้วก็บังเอิญคุยกันเรื่องของมะเขือของบ้านพี่สมเกียรติก็เลยพี่น้ำค้างก็เลยแนะนำมาอีกเที่ยวหนึ่งนะครับจะได้รู้กันว่าใครเป็นคนแนะนำมาจะได้รู้ว่าสาเหตุที่มารู้จักเอ็กต้านาโนเนี่ยมันมาอย่างไรที่ไหนยังไงนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวผมขอเก็บรายละเอียดส่วนตัวนะพี่นะเอางั้นขอขอบคุณพี่สมเกียรติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่สมเกียรติสวัสดีครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับวันนี้ขอแนะนำคู่มหัศจรรย์พันล้านเอ็กต้านาโนชนิดผงและชนิดน้ำใช้ได้กับพืชทุกชนิดใช้ได้ทุกฤดูกาลเรากล้าท้าพิสูจน์กับทุกท่านครับเอ็กต้านาโนชนิดผงและน้ำจะช่วยให้ผสมเกสรขั้วเหนียวติดผลดีกับวงการพืชผลต่างๆวันนี้เอ็กต้านาโนชนิดผงและชนิดน้ำคู่มหัศจรรย์พันล้านเรากล้าท้าให้ท่านพิสูจน์กับบริษัท
ครับสวัสดีครับ
พี วี เอ็น Network จำกัด